นี่ไอ้เด็ก
ครับครับ
วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเดิมนะพี่นะ
เกมเดิมเกมรักของเราอีกเช่นเคยนะครับผม
ใช่ครับอยู่ในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะครับผม
ว้ายโอ้โหยน่าตื่นเต้นจริง
ใช่แล้วเหมือนเกมนี้นี่ไม่ได้ถ่ายตั้งนานเลยนะ
ๆนานพ่อไงเฮียไล่มากี่เดือนแล้วไม่รู้
วันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่กันเลยนะก็คือกิจกรรม อยู่ไหนวะการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับนะพี่นะ
ว้าวมันจะลี้ลับขนาดไหนกันเชียวนะไอ้บอส
กิจกรรมนี้ก็จะเปิดให้เล่นครั้งหนึ่งวันกี่วันไม่รู้อะเปิด2ด่านเนาะ
อ่าครับครับครับ
เปิดให้เราเล่นเนาะนั่นแหละแล้วก็กิจกรรมนี้เล่นได้แค่คนเดียวนะ
อ่า ใช่แล้วได้แค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยแต่ว่าคุณเคยเล่นมาแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมกิจกรรมไม่ได้ยากอะไรเลยนะ
ก็เลยวันนี้ผมจะให้คุณบิ๊กคนนี้เขามากลายเป็นแบบเหมือนเป็นแบบพรายกระซิบเราไหม
ใช่ใช่เป็นพรายกระซิบรอคอยสอนนะเหมือนแบบเหมือนเลี้ยงควายป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้โหแรงเกินเอาอย่างอื่นได้ไหม
เออโทษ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 
อะไรมาแหละก็เดี๋ยวจะให้มันสอนเล่นเนาะกูก็ยังไม่รู้เลยว่านี่มันเล่นยังไงนะดูแล้วมันก็งงๆกูดูงงไงไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
เฮีย ไม่งงไม่งง
ไม่งงอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีไหม
ใช่เพราะว่าตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะคุณบอส
ตอนนี้ไม่งงแล้ว
งงเหมือนเดิมแฮ่อ๋อได้
เฮ้ย โอเคบิ๊กอันนี้นะงั้นเดี๋ยวก็ไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะอธิบายสักเล็กน้อยก่อน
โอเคโอเค
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดวันแรกสุดอย่างเงี้ยมันจะเปิดมาทั้งหมด2ดันใช่ไหมให้เราเข้าไปเล่นแล้วก็ในหนึ่งดันเนี่ยก็จะมี
อ่า
quest ทดสอบทั้งหมดประมาณเนี่ย5-6อันเนี่ยแหละ ใช่
อืมอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดว่าเอาแบบ เอาแบบ perfect clear ที่สุดเลยก็คือว่ามึงเข้าไปรอบเดียวอ่ะมึงเคลียร์ให้ครบ5 quest เลยก็จะไม่ต้องเข้ามาทำใหม่อีกรอบเลยเว้ยบอส
อืม
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ไปเลยบอสกดที่ปุ่มเข้าท้าทายด้านขวาล่างเลยบอส
อ๋อกดตรงนี้เหรอ
ตรงนั้นเลยบอส
โอ้ไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้ยแล้วก็อันนี้
อ่าใช่จะเป็นตัวละครที่แบบว่าเหมือนตัวละครเช่ายืมไหม
โอ้ยเวล80หมดเลยเนี่ย
ก็จะมี artifact ใส่ให้เรียบร้อย
โอ้
เลือกเลย
เลือกเลยอ่ะ
ย่า โอ้โหเหี้ย <laughs> เอาส้นตีนคิดไปได้
<laughs> เลือก
ค่อยๆเลือกค่อยๆเลือก
ได้เฮ้ยแต่ผมอยากเล่นเครื่องฉิงมานานแล้วนะผม
สักหน่อยไป
ไม่เคยเล่นแล้วก็ต้องอเมโดแม่เป็นตัว support เนาะ
ใช่ใช่เอ้ยอาเบโดนี่เก่งมากเลยนะด่านนี้
ก็อาจจะเป็น จริงเหรอแล้วก็ตัวไม่เคยเล่นอ่ะใบดูผมไม่เคยเล่นอ่ะ
แล้วก็เอาแบบบาบาร่าหรือไดอาน่าไหม
บาบาร่า บาบาร่าไปฮิวไหมดูฮิว
ได้ได้ได้
มนน่าต้องไหม
หน้าต้องไหมเหรอผมตอนผมเล่นผมก็ใช้นะแต่ว่าแล้วแต่อะ
ผมรู้คุณก็ใช้หรือเปล่าโอ้ยแล้วกดเล่นตรงไหนอ่ะ
กดเล่นขวาล่างเหมือนกันครับผม
โอ้ยขอบคุณขอบคุณแหมถ้าไม่ได้มึงนี่กูเข้าด่านไม่ได้เนี่ยบิ๊กรู้หรือเปล่า
โอ้โหเอ้ยโง่ชิบหาย
<laughs> โหมันเขามากดเลยนะเนี่ย
เอาละเอาละไอ้บอสมันก็เดินเข้าไปตรงแดงๆเลยบอส
เอ้ยแล้วอันนี้ไปได้เหรอมันเป็นหมอ
ไปได้ไปได้ไปได้เอ้ยไปได้ไปได้
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคำอธิบายมาสอนมึงสี่อันแต่ว่าอ้าวไม่ขึ้นเหรออ๋อกดก่อนกดก่อนกดก่อนกดไป โอเคมันให้ตีเลยตีเลยบอสอันนี้ต้อง
อุ้ยอุ้ย
ไปตีลมไว้บอสต้องไปตีลมก่อน
ตีลมก่อนอ่ะ
ตีลมเพื่อทำแอร์เพราะว่ามันจะมี quest ให้เราตีแอร์ใส่มอน8ตัว
อ๋อ
ใช่แล้วก็ในด่านนี้รู้สึกว่าตีแอร์จะแรงเป็นพิเศษด้วยนะ
โอ้ นานไหมอะตีอีกนานไหม
โอ้ยก็อันเนี้ย คือมันจะเป็นมันจะเรียกว่าเสา rune นะบัสเสา rune อ่ะไอ้ที่มึงเปิดไปแกเราต้องเปิดทั้งหมด3เสาไว้บัส
ครับ อืม
แล้วทุกครั้งที่เปิดเสามันก็จะมี quest มาเห็นป่ะอย่างเนี้ยกำจัดศัตรูทั้งหมด8ตัว
อืม
ก็ต้องทำอย่างเงี้ย3รอบมันก็จะมีกี่ตัวก็แล้วแต่จะแหละพอมึง
อุ้ย
เดี๋ยวทำครบก่อนแล้วค่อยบอกแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะชี้จุดไปไม่ได้ชี้จุดดิมึงเห็นตรงสี่เหลี่ยมข้างบนไหมไอ้สามเหลี่ยมดิ
อ่า อ่านั่น
สามเหลี่ยมข้างบนอ่ะอันนั้นแหละมันจะมีเหลี่ยมให้ดูว่า rune ต่อไปอยู่ตรงไหน
อืม
เอ้ยเดี๋ยวมันจะมี
อ่า
quest ให้ไปกดที่เดบอสถอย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 ไปถอยไปไม่ไปฟังนึงไปฟังนึงไปฟังนึง
อะไรอะไร ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เนี่ยแหละนี่ quest นี่อันนี้
อ่าอ่า ทำอะไรอ่ะ
ไม่น่าใช่แล้วไป
เอ้าไอ้เหี้ย อันเนี้ยเหรอใช่ไหม
ไอ้อันนี้ไปอันนั้นไอ้เนี้ยมันไม่ใช่เสา rune นะบอสมันจะเหมือนเป็น challenge ด้วยบอส
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราทำ challenge อันเนี้ยครบ5อันนะบอสเราจะเสร็จ quest ด้วยว่ามันจะมี quest ให้เปิดอันเนี้ย5รอบ
โอ้ทำอะไรอ่ะ
ทำไปเลย
โอ้เป็นเหมือนลง dungeon เลยไหม
ใช่ก็อยู่ใน field อันกว้างใหญ่นะกว้างใหญ่ขนาดเหมือนตอนที่โซล่าสู้กับโอดิอุสเลยอะแบบ
โอ้ <laughs> ติ่งวะเนี่ย อืมแล้วตอนนี้ก็ตีตีไปก่อนนะ
ใช่ใช่ก็ถ้าเกิดว่าจะให้เสร็จ quest ด้วยก็ต้องไปหาไอ้เสาแบบเนี้ยที่ไม่ใช่เสา rune อ่ะให้ครบ5อัน
อ๋อ
คิดว่านะประมาณนี้เพราะว่า quest นี้ผมยังไม่เสร็จเหมือนกันโอ้โหเล็งนานชิบหาย
ชิบ <laughs> มันก็ต้องเลงให้มันโดนไม่ใช่เหรอ
เออก็ต้องโดนแหละ
โอเคแล้วอันไหนต่อ
แล้วก็เสามันจะมีหลายสีใช่ไหมก็ไอ้พวกสีพวกนี้เอ้ยหลบหลบหลบอันนี้จะเป็นเนี่ยก็เดินตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
field ไปเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่านี่กูต้องหา challenge ก่อนนะ
ใช่หา challenge ก่อนดีกว่าจะได้เสร็จ quest
เฮ้ยอันนั้น
อย่างนั้นอะไป
เฮ้ยมีเพิ่มเลือดด้วยเหรอ
แล้วก็ทุกเสาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4สีมันจะมีของตามทางด้วยอันนี้จะมีทั้งหมด4สีไปแต่ละสีเวลาเราเคลียร์เราก็จะได้เอฟเฟกต์บางอย่างประมาณนั้นแหละ
อ่า โอ้
แต่ผมจำได้แค่สีเดียวอะ
สีแดงเหรอ
เขียวอะดิมึงยังไม่เจอเลยสีเขียวจะเป็นเพิ่มเวลาการท้าทาย300วิแต่ว่าสีอื่นไม่แน่ใจ
โอ้ยอยากเล่นตัวนี้อ่ะลืมเอามาแล้วลืมเล่นเลย หุย ทำอะไรอ่ะ โอ้ชาร์จพลังกันเลย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มันเคาน์เตอร์โอ้ยโหสุดยอดเลยนะเนี่ย
โอ้ ย โอ้ โอ้ยเล่นตัวใหม่ดีกว่าตัวที่เราไม่ได้ปั้นอ่ะเนาะน่าจะสนุกนะเนี่ยเอ้ยตีไม่ขึ้นเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเล็ง
<laughs> เครื่องฉิงมันตีเบาขนาดนี้ตลอดเลยอะ
รู้สึกอันนี้เขาจะเน้นเป็น artifact สายฟ้ามาให้ไหมอาจจะต้องเคลือบดาบตีถึงจะแรง
อ่าโอเคแล้วอันนี้ก็
วิ่งหาไปเลยนั้นเสา rune เสา rune อันนั้นเสา
อ่า
rune เฮ้ยอย่าบอกนะคุณบอสจะทำแบบนั้นนะ
เฮ้ย ไม่ไปไม่ได้
เลด
เคเคเคอันเนี้ยอันนี้เป็นหลักเลยปะ
ใช่อันนี้เป็นเสา rune ก็ต้องใช้3อันนะอันนี้ก็จะเป็นเสาที่2ไปบอสจัดไป
อ่าได้ โอ้เป็นพวกกองโจรนะเนี่ย
ลมด้วยตีลมด้วยต้องใช้ลมต้องใช้ลมเอ้ยบอสอาเบโดมันให้
เออเออ
C2 มาไอ้โง่
อ่าแล้วมันทำอะไรได้ทีหรอ
ต้องเก็บเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ให้ C2 อ๋อสงสัยตัวผมมัน C2 มาอาเบโดเลย C2 ให้
เออใช่ใช่ ไปโอ้ย เออ ตัวเล่นยากจังวะ
ไม่ยากหรอก
โอ้ผม
อาจจะเป็นไม่ชินไหม
ไม่ชินมั้งโอ้ยผมขอชมพวกเมนพวกนี้แล้วเล่นดูเล่นเก่งก็มากนะเมนก็ฉิงอะผมเล่นไม่เป็นว่ะผมเล่นไม่เป็นไม่ได้ชมมึงชมคนอื่น
ขอบคุณขอบคุณ เอา เอา
โอเค
เออเอ้ยบอสมึงทำไมชอบเดินไปทางเดิมวะกูงงไว้ทางเดิมไม่ใช่เหรอนั่นนะ
มันก็ต้องเช็คก่อนไหมอะเอ้ยอันนี้เก็บเลือดใช่ไหมมีอะไรสอนยังไงมีแค่นี้เหรอ
ใช่หลักๆมีแค่นี้เอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า
โอ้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 
เฮ้ยเราไปยังไงอะ
มันต้องเอาตัวเตี้ยๆมาบอสแบบแลหน้าวิ่งวืดไปเลยแบบ
อันนี้ไปได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยได้นี่
เฮ้ย
เป็นไงเรา
เฮียใช้สมองแบบ200%เหรอ
อ่ะอันนี้เป็น
อ่านี่ไงตัวเพิ่มเวลา
ชื่อ โอ้ยผมไม่ถนัดเลยดาบเล็กอะไม่ถนัดเลย
แม่งกูมึงเล่นจริงๆนี่มึงก็เล่นโง่เหมือนกันเนี่ยปะ
<laughs> มันเล่นไม่เป็นอ่ะอุ้ยตัวนู้น เอ๊ะนี่ โอเค เหลือใคร อืม
เออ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 อ่าอูอ่าเออเออเออ
ตายยังอ่ะ โอ้
เออ
ได้300 วิเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้เหลืออีกอะไรวะวิ่งวิ่งอะวิ่งวิ่งดูก่อนก็ได้วิ่งวิ่งดูก่อน survey กัน survey กัน
อ่า
ทางเดิมปะวะไม่ใช่เนาะ
วู้ฮู้ ไม่ใช่นะไม่เห็นงี้ผมเป็นคนจดจำทางเอาทางเดิมไม่ไหวครับ <laughs> ทางไหนอ่ะ
เอ้ยทางนั้นดิทางนั้นยังไม่ได้เก็บอะไรก็ไปสิเนี่ยมึงไม่เห็นที่พื้นหรอ
อ๋อ อ่าอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอันนั้นโอ้ดูลึกลับจังเลยเนี่ยตรงเนี้ยจะมีผีอะเปล่าไอ้บิ๊กผมกลัวผีนะรู้เปล่า
ไม่อยากรู้อะไปเถอะ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยทางนี้เสร็จผมก็ผ่านแล้วป่ะใช่ไหม
ที่เสารู้แล้ว ใช่ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอาละแล้วเอาอะไรไหมหรือว่าต้องไปหาอะไรอีก
เอาเลยก็ได้เอาเลยเอาเลยดีกว่า
อะไรอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเพราะว่าใน quest มันบอกให้หาไอ้นั่นน่ะห้าอันใช่ไหมแต่ว่ามันมีสี่สีป่ะก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะต้องลงหลายรอบอยู่ดีหรือเปล่า
อ๋อ
รีบตีเลยไอ้โง่
ฟูลเคาน์เตอร์
เฮ้ยนี่มัน
ว้าย
เบโลดัสหรือเปล่าอ๋อช่วงนี้ซีซั่นสี่กำลังมาแรงแล้วแรงป่ะวะ
อ๋อที่มันมีตัวหล่อๆตัวหนึ่งป่ะที่มันเป็นน้องไอเมเดียดัสป่ะที่มันอยู่หน้าปกหล่อๆเลยป่ะ
เดี๋ยวนี้ <laughs> รอรอรอ
เออเซเดสเออใช่ไหม โอ้ยโอ้ยมันเป็นบางทีก็เบาบางทีก็แรงมันต้องเคาน์เตอร์อ่ะไอยตัวมันเป็นสายฟ้านี่ป่ะไอเสร็จแล้วอันนี้ก็ผ่านแล้วป่ะ
เฮ้ย ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านพอเราเสร็จครบสาม rune ด้วยบอสให้เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นในบอสเพื่อไปใช้เครื่องควบคุม rune guard ด้วยบอส
อ่า
เพื่อไปถูกการทดสอบสุดท้ายบอสเอ้ยเชียหลบได้ไงวะ
อู้เป็นไงหลบแบบ ก็ธรรมดาเอ้ยเหมือนมีตัวอะไรวิ่งตามกูมาเลย ยังตามมาอยู่ป่ะ
เออเออ
เฮ้ยนี่ไงอันนี้เหรอโอ้
อ่ากดเริ่มกดเริ่มกดเริ่ม
เรียบเลยอ่ะ
เแล้วก็เริ่มเลยเริ่มเลยแล้วก็กระโดดลงไปนะแล้วก็ระวังด้วยนะ
อุ้ยเฮียมันจะมีอะไรบ้างอ่ะ
เออระวังความเสียหายจากที่สูงนะเนี่ยเขาเขียนบอกอยู่ป้าย นั่นแน่โอเคแล้วก็ตีที่เสร็จก็จบแหละ
เออ อ่าเล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก
เจ็ดตัวครับผม
เจ็ดตัวเองอ่ะ
ใช่เจ็ดตัวเอง
เล่นนี่ดีกว่า
อีเวนต์แต่อีเวนต์เล่นง่ายใช่ไหมคุณบอส
เฮ้อ ง่ายง่ายง่ายเหมือนไม่มีมึงก็ได้อะจริงๆถ้าสอนแค่เนี้ยไม่ต้องมีก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
เออติดตาบอดติดตาบอด โหเฮ้ยผมC6พอดีเลยตัวเนี้ยผมปั้นเลยดีไหมอ่ะรู้สึกถูกโฉลกกับมันไงก็ไม่รู้อะ
แล้วก็สิชอบเล่นดาบใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อ บางทีก็เบาบางทีก็แรงบักไปไหนอะอันนี้กูไม่เล่นกิจกรรมกูมา test ตัวดิ
เอาหนาเอาหนา
โอ้โอ้ เอ้ย ตัวอื่นตีอ่ะมันช้าไปเลย
เอาเคยฉิงเตียน่าจะแรงสุดแล้วแต่เมื่อกี้เราก็พูดถึง No Game No Life ขึ้นมาปิดหนึ่งใช่ไหมว่า
ใช่แล้วครับผม
เมื่อไหร่เขาจะทำไอซีซั่น2ทีวะ คนเขาก็เห็นคนเขาก็บ่นๆกันมาตั้งนานแล้วนะว่าทำไมถึงไม่ทำสักทีอ่ะ
<laughs> โหซีซั่นหนึ่งมาปีไหนไม่มาแล้วมั้ง
คือไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ก็คือไปอ่านมาจากไอ้นิยายแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือตามนิยายแต่อยากดูอนิเมะด้วยนะ
ก็แบบคนมันก็รอเยอะด้วยแหละก็แบบว่าจะได้แบบรู้ๆกันหมดอะเนาะแบบว่าเรื่องต่อไปมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำมาซีซั่นเดียวแล้วก็หายไปเลย
อืม อืมมันไม่สนุกวะ
เออสนุกนะ
หนูก็ต้องทำต่อดิ
อาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างไง
อ่าฮะมันตีนานเดี๋ยวไว้อะไรเงี้ย ผ่านแล้วเฮ้ยอันนี้ผมจะเสร็จแบบไอ้นี่ได้ปะอันนี้ก็ออกเลยใช่ไหมครับอันนี้ผมจะเสร็จแบบว่าห้าอย่างเลยไหม
ไม่แน่ใจว่าไอ้ quest นั้นจะเสร็จหรือเปล่า
เอาแล้วมึงมาสอนมึงไม่บอกให้กูทำให้ครบอ่ะ
โอ้มึงก็ตีไปตั้ง3 อันแล้วอ่ะก็ตอนแรกจะให้ไปหาตีเพิ่มมันก็ไม่ยอมไปอ่ะหรือเปล่าวะ
ไม่ยอมไปอะไรกูถามเนี้ยกูถามเนี้ยว่าให้ไปหรือเปล่าไหนเดี๋ยวดีครบหรือเปล่าวะ
เหรอ
โอ้ขาดทั้งสองอันในบิ๊ก
โอ้ยควายมึงไม่ตีแอร์เลยที่
<laughs> อาจจะแหบเลย
มึงอ่านสิเนี่ยโจมตีอากาศเนี่ยทำการโจมตีลงจากอากาศโจมตีศัตรู8ตัวในบททดสอบการโจมตีพุ่งลงอากาศไอ้เหี้ยมึงตีอยู่4ตัวไอ้สัตว์ลมไม่มีตั้งเยอะเหี้ยโง่ชิบหาย
และ และ โอ้โหโอ้โห
โอเคโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบชัวร์ๆว่าแบบว่า quest ไม่ทำอะไรมั่งก็ทำให้มันหมดไปเลยเนาะจะได้ลงแค่รอบเดียวแล้วผ่านไปเลย
อืม โอเคสำหรับกิจกรรมก็แบบนี้เนาะ
ใช่เท่านี้เอง
ตามนี้เลย เหมือนสอนไหมคลิปเนี้ยเหมือนไม่สอนมาเหมือนมาบ่นอะไรก็ไม่รู้พวกเรา
นั่งพูดนู่นพูดนี่ไอ้เหี้ยไร้สาระชิบหาย
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ
ผมแล้วก็เกิดว่าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะเน้นๆเลย
เน้นๆเลยนะ Subscribe
แค่เอื้อมลงไปกดอะแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
แบบกดติ้ง
ใช่แล้วก็เอ้ยสัตว์พูดอยู่ไอ้เหี้ยมึงจะพูดแทรกทำเหี้ยอะไรวะ
ครับ
นั่นแหละก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะถ้าเกิดดูแล้วชอบอกชอบใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเพื่อให้พวกเราไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
พูดได้ยัง
ก็พูดดิใครห้ามมึง
โอเคแล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะ
ใช่กดไลค์แฟนเพจด้วย
ใช่ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างข้างล่างคลิปมันเรียกว่าอะไรนะข้างล่างคลิปอะ
Description
description <laughs> ได้แหละโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ